พ่อครูกับกอล์ฟบอกว่า คนที่ศรัทธาเรา เราด่าเขา เขาก็เห็นเป็นคำสอน เห็นเป็นพรจากสวรรค์ ประสาอะไรกับคำสอน ยิ่งจะศรัทธามากไปขนาดไหน แต่คนไม่ศรัทธา ถึงเราจะพูดคำสอน เขาก็เห็นเป็นคำด่า เป็นคำสาปแช่งจากนรก ประสาอะไรกับคำด่า ยิ่งจะเคียดแค้นจะฆ่ากัน กินเลือดกันสุดๆ เช่นเดียวกัน คนที่มีปัญญามาก ถึงเราพูดผิด เขาก็แปลได้ถูกต้องเสมอ แต่คนปัญญาลดน้อยถอยลง ถึงเราพูดถูกเสมอ ถึงแม้เราพูดถูกสัก 99% แม้จะผิดเล็กน้อยเพียงใด เขาก็จะจับผิดแล้วก็แปลได้ผิดเสมอ ภาพพ่อครูบัญชา ตั้งวงศ์ชัย กับหงเฟยหงนะครับ บทความบีรุส เทพผู้แพ้ กฤต กฤตเวทิน ผวนเอาเองเด้อ บีรุสเนี่ย